สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และเราเราก็มาอยู่ในเกม อ่า ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยผมยังไงก็ลองอ่านดูข้างล่างได้นะครับ เพราะผมเป็นคนพิการนะ โอ้ยเข้าเร็วเลยเนี่ย
I fight for honor.
เราเลือกซานิกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
Cherish the gifts from the gods.
เลือกอะไรดี
I will stop at nothing.
I am heaven's will.
เดี๋ยวยี่สิบกว่านาที
Things are never what they seem.
ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า
Magic pervades everything.
อืม
Come on, Thanatos. Greet each day with a smile.
โอเคเลือกตัวนี้ก็ได้ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันเล่นลำบากหน่อย เพราะว่ามันจะต้องแบบเลือกทิศทางด้วยนะ
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไปด้านขวาเอง ตรงกลางกับด้านซ้ายมีคนไปแล้ว
I
เราก็ต้องไปเล่นตามเรื่องราวนะครับ นี่ตามเรื่องราวด้วย อุ้ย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 เก่งนะคะเก่งนะคะอุ้ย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 อ๋อหมอคือเราแค่เล่นอย่างนั้นเอง สู้ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็รู้ครับ อืม ปะโถเอ้ย มันไม่ตายตอนเรา อ่า ไปตีเรานะ อื
I bring truth.
ม อ้อหม้ออ้อ เก่งด้วย เก่งแล้วด้วย เก่งจะด้วย อืม ต่อไปเราก็ เลือก ดาบนะครับ
They call it heresy.
เอาไม่วิ่งเหรอเนี่ย
I call it knowledge.
An ally has been defeated.
ฝั่งเราโดนฆ่าไปสองอะนะ อุ้ย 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 เจอผู้หญิง อุ้ย ฝั่งเรา อุ้ย เก่งด้วย <laughs> ฝั่งเราเก่งนะครับ
They call
เก่งนะครับ นี่นี่นี่ อ้ออ้ออ้อ อุ้ย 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 เกือบตาย เกือบตาย วันเฮล วันเฮลไปไหนอ่ะ
Has been defeated.
วันเฮล วันเฮลว่า โอ เค
If you think me a traitor, so be it.
เอา คือจะให้ตามยังไงอ่ะ เออ พอตอนนี้เราก็เพิ่งเล่นนะ ท่าอะไรก็ ไม่มีมากมายนะครับ
They call it I call it knowledge. If you think me a traitor, so be it.
ไม่แด่นี่แด่นี่แด่ นี่แด่นี่แด่
An ally has been defeated.
นี่แน่นี่แน่
An enemy has been defeated.
อ่าอ่า ชอบมาชอบมาอย่างนี้อ่ะชอบมาอย่างนี้อ่ะ
An ally
อืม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเกือบตายเหมือนกันเออยังฟันเบาอยู่เลย เพราะฝั่งเราก็อืม
An enemy has been defeated.
They call it heresy. I call it knowledge.
ผมดูด้านขวาไว้ ด้านซ้ายก็ต้องคนดูใครก็ดู
If you think me a traitor, so be it.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ๋อ
Down,
วิ่งมาเราก็เห็นนะในอ่าแผนที่เล็กนะครับ
rumors.
เล่นจนชินนะเนี่ยชินนะเนี่ย ชินนะเนี่ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โอเค ต่อไปเราจะเลือกอันนี้นะฮะ เลือกอันนี้นะ ครับ
Traitor, so be it.
ตอนนี้ อ่า บอท บอททหาร ทำลายป้อมมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะตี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  ตีตี ตีตีตีเย่เย่เย่ เย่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  เราทำลายป้อมให้เขาแบบเวอร์นะ เราต้องทำลายทำลายเข้าไป
An ally has been defeated. Enemy double kill.
If you think me a traitor,
Your tower has been destroyed.
so
มีใครมาไหมมีใครมาไหมไม่มีก็ตีไม่มีก็ตี ไม่มีก็ตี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 
Has destroyed a tower.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวกลัวอุ้ยอุ้ย มาสองตัวนะมาสองตัว วายวายวิ่งตาม
Follow me, and we will
เราก็อยู่อ่าในเสาอะเอออยู่แค่เนี้ย
Enemy onslaught.
เราก็อยู่ที่เสาอ่ะ อ่า โอ้โหสามตัว ตาย ตาย ตายตายเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย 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 โอ้โห ตายเลย
Been defeated.
ด้านขวาเจอสามตัวนะ
That's new.
โอ้โห
Executed.
แค่เนี้ย โมโหด้วย
Your tower has been destroyed.
นี่นะ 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 นี่นะ
An enemy has been defeated.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Cast down the false ruler. Hell beckons!
Ultimate.
อุ้ย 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 มา มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย มันเก่งอะเนี่ย โอ้ย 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 วิ่ง วิ่ง อื้อหือ
Have been defeated.
มันพกอะไรมั่ง อืม ดับเลือดเหรอ
Your team has destroyed a tower.
บุกเข้าไปที่ บุกเข้าไปอ่ะ ด้านซ้าย โอ้โห โอเค เขามาปิดด้านซ้ายอะนะ
Shut down.
เดี๋ยวผมว่าเราก็ต้องรวมอะนะ แต่ผมอยากจะตีให้ ให้ทะลุไง ด้าน ด้านไหนก็ด้านนึงเนี่ย
Come with me! Follow me, and we will prevail. Onslaught! Hell beckons! Keep up!
An ally has been defeated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแย้ว มาแย้ว
Think me
มาแย้วอ่ะ มาแย้วอ่ะเฮ้ย
He has been defeated.
โอ้โห ตาย
Dead.
You have been defeated.
ลืมดูของเลย อืม
Onslaught.
คงจะต้องไปรวมแล้วล่ะ
An ally has been defeated.
รวมก็รวม รวมก็รวม เออ
Fosmila subi Shuzanan Tachorin.
รวมก็รวมครับ รวมด้วยคน รวมด้วยคน โอ้ย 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 เอาดิ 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 โอ้ย อึดจังวะ โอ้ย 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 ตาย โอ้โห ทำไมมันอึดจังวะ ดูดเลือด
Enemy double kill. Enemy triple kill. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ของเราฆ่าเขาไปสิบสองส่วนเขาฆ่าเราไปสิบแปดนะครับ
Shut down. A enemy double kill.
โคตรอึดอะโคตรอึด โคตรอึดอะ
Your tower has been destroyed.
อ๋อ บ้าน บ้านเละเทะ เละเทะ เละเทะ เละเทะ
Your tower has been destroyed.
Follow me, and we will prevail.
มังกรส้มมามังกรส้มมา มังกรส้ม
If you think me a traitor, so be it.
อือหือ มันอยู่ด้านขวามือ มันอยู่ด้านขวามือ เออ อืมอืมอืมโอ้โห โอ้โห อึด อึด
Enemy ultimate.
อืม ตัวมันอึดจังอ่ะ
Been defeated.
มีใส่เสื้อด้วย
Kill. Your tower has been destroyed.
แต่ฝั่งเราไม่มีนะครับ เครื่องป้องกันนี่ไม่มีเลย
An ally has been defeated.
เอ อ
All our towers are down. More super minions will be deployed down the middle lane.
Your tower has been destroyed.
แพ้แล้ว โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วดูของที่ผมใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูของคนอื่นที่
My fangs.
ใส่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเราจะกดให้ดูนะครับ